เนาะงานทดลองเนาะ50ปลายเมตรเด้อ
มูมีออกเลย
เนาะ
บอกนี่นะ
เบิ่งน้ำกันเนาะ ไป
โอ้บ่มีออกเลย หักสุดบอกนี่นะ บักใดยังติอยู่แล้ว ยิงกันหำมัน รุ่นนี้แหละที่ติอยู่
ไปเบิ่งกลุ่มกระสุนน้ำกันเนาะ ยิงมาหูเก่าบะ หรือหูใหม่
เอาเก่าใหม่บน บ่บนใหม่แต่ว่ามันเข้าบนเดียวเลยนะบ่มีย้ายเลย
บันไหนบันเทิงเหรอบ่
เออนี่
กลุ่มตัวเทิงนี่ที่
เออ
นะเบิ่งเอาเนาะ
เป็นไง
บ่ออกเลย
บ่ออกเลยยังวะ
ตัวนี้แม่นห้อยเก่าเด้อห้อยเก่าของปืนบอกที่ทำอิฐเนาะตัวนี้แม่น
เป็นหอยเก่า
ยิงจากลูกนี่ กลุ่มกระสุนของตัวนั้นเนาะ6 ลูกเนาะ
หกลูก
เกือบบ่ออกเลยแหละ
บ่ออกเลยนะฝาเบียร์
50 เมตรเนาะ50ปลายเนาะ ตัวนี้แม่นห้อยเก่ามันเนาะของกลุ่มกระสุนห้อยเก่า ตัวนี้มันตัวใหม่เนาะ